สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับทางวานบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้มีแล้วครับ หมี่เหลืองต้มยำครับ ต้มยำทะเล รวมหมู มีไข่ต้มมีหอยแมลงภู่ โอ้ยมีหลายอย่างครับมีกุ้งมีหมึก เยอะแยะครับปนกันอยู่ในนี่นะครับ โอ้แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้อง อะไร อุ้ย ปรุงหน่อยครับ น้ำปลานิดนึง แต่ต้มยำก็อร่อยอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าแน่งแน่ง ปรุงนะครับพ่อแม่พี่น้องใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำต้มยำอร่อยดีอยู่แล้วครับพอแล้วครับอืม มาครับมาครับแซ่บๆด้วยกันครับใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมง สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ นี่แม่พี่น้องดู ทั้งหมึกทั้งกุ้งโหเยอะแยะเลยครับ อืม อืมอันนี้ไข่ต้มนี่ท็อปปิ้งเองนะครับ <laughs> มาครับแซ่บๆด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อืม น้ำต้มยำเขาอร่อย จริงๆ
เย็นตาโฟก็อร่อย
อืม
เอาจริง
อืม ลองกินไหม
อืม
อืมโอเครู้เรื่อง นี่
อืม
อืม เมนูบานๆครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กตราดด้วยนะครับ <laughs> หลามมันท่องกอไก่ครับ มาครับ อือหือ
ตาปมพระพึ่งทำรังพวฟ้าโทนเทินพระพานวานตั้ง พอพอสะอาดจัง พอสะเพากลางใบมอมาคึกคักเรือ
อืม น้ำก็เข้มข้นมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พายไปลลิงสายลางวอแหวนลงยาง
ร้านแถวบ้านครับ
สลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาว
อือหือ
สอเสือดาวคะนอง
เครื่องข้างนั้น
ใส่ค่ะเรือจุฬาปะปะยองออ่างเรืองนองฮอนหูตาโต
อืม ไหนขอดัดทิชชู่หน่อยเร็ว
โอเค แป๊บนึงนะคะ
อืม
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ
เอามา
ถ้าเสร็จแล้วเอามาคืนด้วยนะคะ
อากาศร้อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม อย่างนี้เลยครับ
ทำอะไรกันเหรอทานอะไรกันเหรอ ทานอะไรกันเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
เอ๊ะทำไมเนี่ย
คนระหว่างยางเพื่ออะไรเนี่ย
เงียบก่อนเงียบก่อน
เออลืม ต้องเอาอะไรก่อนนี่หว่า ลืมไป
อืม มีหมูแดงเลยครับ อืม หอยแมลงภู่ครับ นี่ อ่า แซ่บอีหลี อืม อืม อากาศร้อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> มาครับ หกสิบบาทครับ เยอะแยะครับ เครื่อง
ขวดน้ำอันนี้
ตะกล้องสี่สิบ
อืมอืม มีหมูหมูมาด้วย
ก็เขาใส่ด้วยยะ เย็นตาโฟยะ เนี่ยลูกเขาเขียนอยู่ อืม ติดหวัด อืมพ่อแม่พี่น้อง เหลือแต่เครื่องแล้วครับ อุ้ย อร่อย เปรี้ยวกันบ้างดี อืม อืม กุ้งตัวตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ใส่มาสี่ตัวครับหอยแมงภู่สี่ตัว เครื่องแน่นๆครับ
เปล่า แม่ก็เปล่าอ่ะมันเป็นถุง
เอามานี่เอามานี่แม่ดูออยมาก่อนมานี่มา
เจาะนะ
แม่มันก็ล็อตเดียวกันหมด เสียหมดความไม่ต้องกินเลย
อืม
ก็ให้มาแล้วไม่ใช่ของ
ร้อน
เดี๋ยวเช็ดคอ เดี๋ยวเช็ดคอ วาง
อื้อหือ
ตอนนี้ก็จะปวดหัวเจ็บคอเจ็บ
แซ่บ
โอ้โหแม่เอายัดเข้าไปนั่นหมดเลยเนาะ
อืม
หนูก็ทำเนี่ย
ก็ก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหน
อื้อหือ สดน้ำสดน้ำไปสดน้ำมากินเครื่องกันไปหมดครับ จะอิ่มน้ำซะแล้ว อืม อืม เด็ดครับ ต้มยำ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อิ่มแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ไป
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย